วิธีการสมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 1 กรอกชื่อจริงและนามสกุล 2. กรอก ID Line หรือถ้าไม่มีให้ใส่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ 3. เลือกแหล่งที่มาว่ารู้จักเราจากช่องทางไหน จากนั้นคลิกถัดไป 4. เลือกธนาคารและกรอกเลขที่บัญชี โดยชื่อผู้สมัครและชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารต้องตรงกัน 5. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ และกดขอรหัส OTP จากนั้นรหัส OTP จะถูกส่งไปยังเบอร์มือถือของคุณ กรอกรหัส OTP ที่ได้รับและคลิกถัดไป 6. โอนเงินสมัครสมาชิกจากเลขบัญชีที่แจ้งสมัครเข้าบัญชีของระบบ โดยโอนยอดฝากพร้อมจุดทศนิยมให้ตรงกับที่ระบบแจ้ง ทางระบบจะทำการจับคู่เงินฝากให้อัตโนมัติทันที เมื่อโอนเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ช่องยืนยันการโอนเงิน และกดสมัครสมาชิกได้เลย จากนั้นระบบจะส่ง Username และ Password ให้ทาง SMS นำ Username และ Password เข้าไปล็อกอินผ่านหน้าเว็บไซต์ เพื่อเข้าเล่นได้เลย